มาอีกแล้วพี่น้อง ออกกระจายเนาะ หลายจุ่ม โอ้โหพี่น้อง อีกจุ่มนึงพี่น้อง ว่าแล้วใส่กางเกงหมานมันสิหมาน เมื่อวานนี้ไม่ใส่กางเกงหมานไม่หมานนี่อีกสี่ดอก อันนี้หัวกระสุน แกงหวานๆเลยกำลังโผล่ โอ้สวยๆเลยจ้ะ อืมโมนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง สิบเก้าดอกนับแล้วเลขกำลังสวย นี่ดอกบานเพิ่น โอ้ยเป็นตะแกรงหวานแกงแซ่บเลยพี่น้อง ดอกนี้พี่น้องว่าไม่เจดี
เบิ่งขานี่ล่ะ
<laughs> เป็นตาดอกสุดท้ายอีหลีบ่บัดนี้พี่น้อง มันมาเลย สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งในและต่างประเทศ เมื่อนี้แม่เล็กกับพามาลอกโหกลอปลาคือเก่าละจ้าปะไปรุ่นไปชมน้ำกันว่าแม่เล็กสิมานคือสุมือบ่พี่น้อง อยู่หมองเก่าเด้อจ้า พิกัดเก่าไม้เดิมอบตสร้างถ่ออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานี ป่าไกลบ้านแม่เล็กห่างจากบ้านแม่เล็กมาสามกิโลพี่น้อง ไปไปรุ่นน้ำกันว่าสิมานบ่มื้อนี่ พอกันเช้าเช้า ของวันที่ ห้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเลยจ้าไปรุ่นน้ำกัน ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่ ออกหน้ารถเลยพี่น้องจอดปุ๊บกับพ่อปั๊บนี่แม่เล็กเพิ่งจอดรถพี่น้อง โงกบานพี่น้อง บานไม่ไหมแข็งอยู่จ้ะ คืนฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ตกแห้งตกโดนเหลือเกิน ตองพี่น้อง ออกในเงาใหม่ ดอกกำลังแกงแซ่บเลยเนี่ย ตองตองอีกดอกนึงจ้า จุ่มเห็ดไข่เขียวพี่น้อง ดอกบานพี่น้องเพิ่นล่มแล้วถือฝน แล้วโง่ก็ออกหมองละดอกพี่น้อง เขาบอกเป็นหมู่เป็นพวก เห็ดไข่ ดอกใหญ่พี่น้อง อืม ดอกเดียวปนเอี่ยมตัวนี้ ขี้เถ้าใหญ่พี่น้อง แต่แกงแซ่บแท้ แกงหวานจ่วยๆนี่พี่น้อง ย้ายอยู่บ้านนี่มากก็เห็ดละโงกอีก เพราะว่าเห็ดขี้เถ้าแซ่บก็เห็ดละโงก นี่ ทำความสะอาดจะได้ไม่ไปเปื้อนดอกอื่น เห็ดแดงมันวาวเลย เห็ดไข่เขียว ออกในเงาใหม่พี่น้อง หน้าขาวกับแกงแซ่บคือกัน ไปแกงรวมเห็นตะเกียงหมอมินลิน เอา หน้าขาวหรือขาวดินพี่น้อง ปวกตาบพี่น้อง แกงแซ่บแกงหวานขนาดนั้น เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้องจก เหลือเครื่องดอก ไข่เขียวพี่น้อง ออกทางโพ้นพี่น้องแดง หญ้ามอดคืองามแต่พี่น้อง ไข่เขียวพี่น้องแต่หนาซีดเมดล่ะ มันถือฝน
ยกด้วยป่ะ
ปกตาพี่น้องหลายดอกเลยพ้นนี่ ตุ่มพี่น้องเฮ็ดจูกุอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เลยจ้า น้องน้อง โอ้ยเป็นตะแกงหวานแกงแซ่บเลยพี่น้อง ดอกนี้พี่น้องว่าไม่เจดี
เบิ่งขานี่ล่ะ
<laughs> เป็นตาหัก จกตัว มานเห็ดปวกตาเราพี่น้องมื้อนี้เอ้ยมีแต่ขาวอ้วนๆใหญ่ๆ
สั่นจะกุอยู่
จะแกงแซ่บแกงนัว เมื่อวานแกงบ่ทันอิ่มมื้อนี้ต้องไปนำต่อ โอ้ยเป็นตะแกงแซ่บคัก เห็ดไข่กระถือฝนหลายพี่น้อง ขาหลุดขาหลอนหมดละ เห็ดปวกดำ บ่แม่นเห็ดปวกแม่ไม้เด้อนี่มีสองดอกพี่น้อง จกเลยน้องจกเลย
เว้ย ขา
<laughs> เอาไปแกงใส่กัน แซ่บ
นี่ปวกจิกนี่ ขาเล็กๆอีก
อืม บ่แม่นตาบ ไข่โพดพี่น้อง เรามาเฮ็ดปวกตาบพี่น้องเพื่อนน้องสาวเป็นได้เที่ยเฮ็ดทาน ออกทางโพ้น จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดขาวเห็ดเขียวก็ไปแกงใส่กันพี่น้อง มาหาเติมกันอีกจักหน่อย หน้าขาวพี่น้อง ปวกดอกเดียว แยกกันหากันน้องสาว มีเสียมกับโจกมีดเลยเนาะพี่น้อง ว้าวแดดซองแล้วพี่น้องหลังจากว่ามีแดดมาสี่มือ วันนี้พระอาทิตย์สาดส่องแล้ว อ่าถารุ่นถารุ่นพี่น้อง ถ้าแดดจักสามมือนี่เห็ดออกคักขนาดละ เครื่องขากรอบ ไปแกงร่วมแซ่บพี่น้อง เครื่องหวานพี่น้อง จุ่มเห็ดขาว คนหลายก็เห็ดพี่น้องเอ้ยบางคนก็ถอยทับแล้ว ข้าวทินจ้า มึงแทบบ่ออกพี่น้องว่าเป็นเห็ดปวก ถ้าบ่แม่นโพ้นเก่าที่แม่เล็กเอา จุ่มเห็ดปวกตาบด้วยนี่พี่น้อง ขาอ้วนจุกุอยู่ เห็นแต่ไก่อยู่ทางโพ้นว่าเป็นเห็ดปวกฟานพี่น้อง เห็ดแดงปลานี่แกงแซ่บพี่น้องบ่ขม จุ่มไข่เขียว เห็ดปวกเขาตอกพี่น้อง ดอกใหญ่เอาไปแกงร่วมกัน เห็ดปวกไก่น้อยหรือเห็ดปวกเก้าตอก โอ้ยฝนถือฝน แดง มาอีกแล้วพี่น้อง กำลังสิย่างไปหารถ ปวกฟานปวกไฟ กำลังขึ้นเป็นหัวกระสุนพี่น้อง มีกลุ่ม ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง จุ่มเดี๋ยวเพิ่นสิออกก่อนพี่น้องดอกใหญ่ นะจุ่มแรก อันนี้ดอกบานออกก่อนพี่น้องพูนอยู่ใต้พุ่นอีกดอกนึง นี่จุ่มงามๆเลยพี่น้อง
ขายางยาว
จุ่มนี่ เปลี่ยนมุมกล้องก่อนพี่น้อง ออกกระจายเนาะ จายจุ่มเลย นี่อีกดอกนึง ขาหักไหม ไปต่อจุ่มต่อไปพี่น้อง ต่อเลยน้อง กลุ่มที่สองกลุ่มแรกสี่ดอก กลุ่มที่สองกับสี่พี่น้อง เอาดอกอ้อมโพ้น ว่าแล้วใส่กางเกงหมานมันสิมาน เมื่อวานนี้ไม่ใส่กางเกงหมานไม่หมานมีอีกสี่ดอก นี่หัวกระสุน แกงหวานๆเลยกำลังโผล่ โอ้ สวยๆเลยจ้ะ ต่อพี่น้อง กางเกงแดงนี่มานี่เลย เปลี่ยนกางเกงปุ๊บหมานปั๊บ อีกจุ่มนึงพี่น้อง
เตะขาบ่สุดตัวนี้ขายาว
ต่อเลยต่อเลย สวยมากเลย โอ้โหพี่น้อง ขาอวบขาอ้วนดีจริงๆ ตะเกียงแสบ หาต่อ เปิดต่ออีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เป็นโพ้นหน่อยๆพี่น้องเพนละออกกระจายอ้อมโพ้นเลย อืมหมูนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง สิบเก้าดอกนับแล้วเลขกำลังสวย นี่ดอกบานเพิ่น บานสองดอก นี่ดอกจูม สวยๆจ้า ดอกสุดท้ายพี่น้องเฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงเขาปะฮาดเพิงเขาใหญ่พี่น้อง จูมเฮ็ดละงกเหลือง บานพี่น้องโอ้ยหลงตื่นเต้นหลาย พอเฮ็ดปวกไฟละเป็นจังซี่ล่ะสัน ดอกสุดท้ายอีหลีบ่บัดนี้พี่น้อง บัดสิปิดคลิป บัดสิหมานพันมาหมานใกล้รถพี่น้อง เห็ดปวกฟานปวกไฟก็มาพอใกล้รถ เห็ดละโงกก็มาพอใกล้รถย่างลองคองลองคองอมอ้อมดงอยู่พี่น้อง ดอกสุดท้ายหลายดอกแล้วพี่น้อง จูมเห็ดไข่ไข่เขียวด้วยพี่น้องนี่ กลางทางใกล้ๆรถเลย อ่ะได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดกันจ้า ว่าแต่สีบ่หมานพี่น้อง มีแต่ผู้ใดกระโจมผู้ใดกระโจมเข้ามาบ่ได้เห็ดพี่น้องแม่เล็กมาหมานเห็ดปวกไฟหมู่หนึ่งพี่น้อง แล้วก็ได้เห็ดปวกตาบอีกหมู่หนึ่งเนาะแล้วก็เห็ดปวกกระจายหมู่ละมองละดอกอีกก็พ่อดูพี่น้อง ก็เลยเป็นหมานเห็ดปวกเนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็เห็ดไข่ก็ได้พอปนเห็ดละโงกก็ได้แน่อยู่พี่น้องเห็ดรวมเอาไปแกงใส่กันแซ่บๆจ้ะ ก็ชื่นชอบคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กในเด้อจ้ะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาภาคคุ้มครองจ้าพอกันคลิปใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดง ขอบคุณธรรมชาติเนาะพี่น้องสร้างสรรค์รังสรรค์ อาหารธรรมชาติให้ได้ไปกินทุกมื้อเลยจ้า มื้อใหม่มาลุ้นกันไหมจ้า